สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Ducati Monster 821 นะฮะรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2016 เลขไมล์เพียง 20,000 ต้นๆเท่านั้นครับสภาพสวยเหมือนใหม่มาพร้อมกับของแต่งนะฮะจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ มาครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาชมเลยครับ 21,051 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์นะครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะฮะ หัวโช้คสวยนะครับนะต้องบอกว่าคันนี้มีรอยขาดรอยสวิตไหม ต้องบอกว่าแทบไม่มีเลยนะฮะหัวโช้คสวยนะครับแล้วก็นี่ครับแผงข้อบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมไม่มีรอยครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวเสาต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ครับมือคลัตช์ระเบิดมือเบรกนะครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอครับกระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับประกับคันเร่งครับตัวเสาต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับนี่ครับกุญแจคันนี้ให้มาครบ2ดอกนะครับชุดสีถังเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบฝาถังสวยนะฮะตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุบรักยิ้มครับมีแค่เพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับโดยรวมถือว่าสวยใสนะครับเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูมาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังแต่งนะครับที่จับท้ายนะครับต้องบอกว่าไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับด้านหน้าครับ ถ้วยไม้สวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวแน่นอนนะฮะโคมไฟหน้าเดิมนะครับก็จะมีแตกรายงานเพียงเล็กน้อยครับตรงนี้ครับให้เห็นตำหนิของคันนี้นะครับส่วนกระบอกโช้คด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับต้องบอกว่าสภาพที่ประมาณ 50% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับคงเป็นสีเดิมอยู่นะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับกระบอกโช้คด้านล่างครับผมไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์นะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับแผงหม้อน้ำเดิมครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะฮะคอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยครับเฟรมเดิมสวยครับมาดูครับ stopper เดิม ไม่มีแตกร้าวนะครับ stopper เดิมสวยครับอันนี้ครับ กาด <coughs> ท่อเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดียวกันแข้งเครื่องเดิมครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแต่ก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับคันเบรกหลัง ไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกด้านหลังสวยใสครับไม่มีแตกรายงานคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง SC Project ครับมาเป็นคาร์บอนแท้มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน รอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่งคันนี้ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว อัตราเร่งดีครับตอบสนองดีเยี่ยมครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ ขอบล้อหลังนะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะยางหลังนะครับ นี่ฮะสภาพอยู่ที่ประมาณ 60% ครับท้ายสั้นแต่งจาก DNA สามารถพับเก็บได้ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์นะครับเดิมติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งให้ดูโช้คหลังเดิมนะครับสวยๆครับใสสวยใสครับวันนี้ฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับเป็นสีเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับฝาวาล์วครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับกาวนะครับเฟรมเดิมสวยเช่นเดียวกันครับ นี่ฮะสติ๊กเกอร์เฟรมต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งแน่นอนครับมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูฮะ แห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมผัสด้านขวาก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับเอาละฮะคันนี้ <coughs> เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ 159,000 บาทเท่านั้นครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบครับถ้าคุณมองหา Ducati Monster 821 คันนี้ครับตอบโจทย์ครับเรื่องของราคาครับและที่สำคัญครับสภาพสวยเหมือนใหม่แน่นอนครับถ้าคุณหาอยู่มาครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ